สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา ตอนที่5สำนึกผิด ฉันเดินเข้ามาในสวนของตาชมกับยายสม ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากจริงๆ มีพื้นที่เพาะปลูกแบ่งสัดส่วนออกอย่างชัดเจน มีพื้นที่ส่วนที่เป็นไร่นาสวนผสม มีบ่อเลี้ยงปลา อากาศที่นี่ดีสุดๆ ฉันเดินไปตามท้องร่องสวน จนกระทั่งถึงตัวบ้านหลังใหญ่ฉบับบ้านสวน ที่นี่ฉันได้เจอกับคุณยายที่นั่งหน้าดำคร่ำเครียดเลยทีเดียว ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆ พอได้เห็นใบหน้าของคุณยายที่ชัดเจน ฉันรู้สึกตกใจเป็นอันมาก เพราะใบหน้าของหญิงชราเต็มไปด้วยรอยช้ำ ใครกันนะที่ใจร้ายทำร้ายคนแก่ได้ถึงเพียงนี้ สวัสดีค่ะ คุณยาย ฉันยกมือขึ้นสวัสดีและกล่าวทักทาย สวัสดีจ้าแม่หนู มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าไอ้เถื่อนมัน หญิงชราทำท่าทางตกใจอย่างปิดไม่มิดยังค่ะยังค่ะคุณยาย เถื่อนยังไม่ได้เป็นอะไร คือว่าเถื่อนให้หนูมาเอาของค่ะ ฉันเพิ่งจะเลิกงานแล้วก็ตรงดิ่งมาที่นี่เลย ตามคำบอกเล่าของเถื่อน มันจึงไม่แปลกที่คุณยายเห็นฉันแล้วจะคิดไปเป็นอย่างนั้น และท่าทางของท่านดูจะตกอกตกใจเอามากมายทีเดียว เพราะว่าฉันไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ฉันมาที่นี่ด้วยชุดยูนิฟอร์มทำงานของฉันนั่นเอง เป็นความผิดของฉันแท้ๆ แล้วแม่หนูมาเอาอะไรให้เถื่อนล่ะ โทรศัพท์ค่ะคุณยาย เถื่อนบอกว่าอยู่ที่กระท่อม กระท่อมเถื่อนอยู่ที่ไหนคะ อยู่ทางโน้นน่ะ แม่หนูเดินตรงไปตามท้องร่องสวน เดินไปเรื่อยๆนะ พอสุดแปลงผักกาด มันก็จะเจอกับกระท่อมไม้หลังเล็กๆ กระท่อมหลังนั้นล่ะ ของเถื่อนเขา ขอบคุณมากนะคะคุณยาย หนูขอตัวนะคะ ฉันขอบคุณคุณยาย แล้วเดินไปตามท้องร่องสวนเล็กๆ จนกระทั่งสุดแปลงผักกาด ตามที่คุณยายบอกเล่าเอาไว้ ก็เจอกับกระท่อมไม้หลังเล็กๆกระทัดรัด ฉันเดินเข้าไปในกระท่อม แล้วเปิดประตูออก ห้องหับจัดสะอาดสะอ้าน ที่นอนถูกพับเก็บเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันเดินตรงไป แล้วเปิดตู้เสื้อผ้า ก็เจอกับโทรศัพท์มือถือและบัตร ATM วางอยู่ใกล้ๆกัน ตามที่เถื่อนบอกฉันเอาไว้ ฉันหยิบมันขึ้นมา แต่สายตาของฉันก็ไปสะดุดเข้ากับเสื้อลายเสือตัวหนึ่ง เสื้อตัวนี้มีรูเล็กๆด้วย เสื้อตัวนี้ฉันคุ้นตามากเลย เหมือนกับว่าฉันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หรือว่าฉันจะคิดไปเองก็ไม่รู้ เสื้อลายนี้มีเป็นล้านล้านตัว ฉันอาจจะเคยพบเคยเจอที่ไหนมาก่อนแล้วก็ได้ ฉันหยิบบัตร ATM และโทรศัพท์มือถือใส่ลงในกระเป๋า แล้วเดินก้าวออกมาจากกระท่อม พอออกมายังไม่พ้นตัวกระท่อมเลย ฉันก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจ้องหน้าของฉันอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ สายตาที่มองมายังฉันอย่างกับโกรธเคืองกันมาก่อน นี่ แกมาทำอะไรห้องของพี่เถื่อน อย่ามาเรียกฉันแกนะ เราไม่ได้สนิทกัน ฉันเดินเลี่ยงออกมาอีกทาง คนอะไรไม่รู้ หยาบคายที่สุด ปากดีนักใช่ไหม งั้นเจอนี่ ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหาฉัน หมายจะกระชากผมของฉัน เธอง้างมือขึ้น หยุด หยุดนะสายปาน ผู้หญิงที่ชื่อสายปานชะงักมือค้าง ฉันหันไปมองตามเจ้าของเสียง เป็นคุณตาแก่ๆ เดินเข้ามาหาฉัน สายปานปล่อยมือที่กำลังจะจิกผมของฉันลงทันที ตาขอโทษแทนหลานด้วยนะ หลานของตามันสติไม่ดีนะแม่หนู ตา ตาน่ะ สายป่านหันไปค้อนผู้เป็นตา ไม่เป็นไรค่ะ เคสไม่ถือคนบ้า นี่ยีปากดี กล้าดียังไง มาหาว่าฉันบ้า จะไปไหนก็ไปสายป่าน คุณตาดุใส่สายป่าน ก็ได้ก็ได้ วันนี้ฝากไว้ก่อน เห็นแก่ตาหรอกนะ คราวหน้าแกโดนดีแน่ กล้าดียังไง ถึงเข้าไปในกระท่อมของพี่เทือน สายป่านชี้หน้าของฉัน ก่อนที่เธอจะเดินกระแทกส้นเท้าแรงๆ แล้วเดินจากไป ฉันหันมามองหน้าชายชราที่มีใบหน้าเขียวช้ำ ไม่ต่างจากคุณยาย ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ดูจากสีหน้าค่าตาของคุณตาแล้ว คงจะไม่สู้ดีนัก แม่หนู เถื่อนเป็นยังไงบ้าง คุณตาเอ่ยถามฉัน อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ พรุ่งนี้คุณตากับคุณยายก็ไปเยี่ยมได้แล้วนะคะ ตาฝากมันด้วยนะ คุณตาเอ่ยฝากเถื่อนกับฉันด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย ค่ะ คุณตา หนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันเอ่ยคำลาและยกมือไหว้คุณตา ฉันเดินออกมาจากสวนก่อนจะขึ้นรถแล้วขับออกมา ฉันขับรถวนจนมาถึงตู้กดเงินสดแห่งหนึ่ง ฉันสอดบัตรเข้าไปในเครื่อง ก่อนที่จะกดรหัสตามที่เถื่อนบอกเอาไว้ ฉันกดดูยอดเงินทั้งหมดที่มีก่อน เพราะเถื่อนบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่ามียอดเงินเท่าไหร่ ฉันถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ทำไมยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเขามันถึงเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะ มากกว่าเงินในบัญชีของฉันเสียอีก ฉันยืนกดเงินอยู่นานกว่าจะครบ500,000เพราะตู้มันกดได้ครั้งละ 25,000 บาท กว่าจะครบกดกันมือแทบหงิกเลยล่ะ พอได้เงินครบแล้ว ฉันก็รีบเก็บเงินใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง แล้วขับรถมุ่งตรงไปยังบ้านสวนของตาและยายทันที แต่พอฉันเดินเข้าไปใกล้ๆจะถึงตัวบ้าน ฉันก็ได้ยินเสียงตะโกนโหวกเหวกโวยวายดังลั่น พร้อมกับเสียงทำลายข้าวของ ฉันรีบเร่งฝีเท้า พอเข้าไปในตัวบ้าน ฉันก็ได้เจอกับผู้ชายสวมชุดดำ หน้าตาน่ากลัว 4-5 คนกำลังทำร้ายคุณตากับคุณยายอยู่ ส่วนสายป่านโดนตบจนเลือดกลบปาก หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้กับคนอื่น บ้านเมืองมีกฎหมาย ไม่กลัวกันบ้างหรือไร ชายชุดดำทั้งหมดหันมามองหน้าฉัน แล้วหนึ่งในนั้นก็พูดขึ้น นี่คุณพยาบาล แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย พวกผมกำลังทำงานอยู่ กับคนที่มันคิดจะเบี้ยวเงินของนายผม เป็นหนี้ตั้ง500,000แล้วไม่ยอมจ่าย มันก็ต้องโดนแบบนี้ล่ะ ไหนล่ะ สัญญาเงินกู้ เอาสัญญามาสิ ฉันจะจ่ายให้เอง มีปัญญาเหรอ คุณพยาบาลคนสวย เงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ถ้าอยากได้เงิน500,000ก็เอาสัญญาของนายพวกแกมาสิ เงินอยู่ที่นี่ ฉันยื่นกระเป๋าผ้าที่มีเงินอยู่ในนั้นให้กับพวกมันดู รีบๆ ถ้าอยากได้ ไหนละสัญญา นี่ครับ คุณพยาบาลคนสวย และหวังว่าคุณตาคงจะไปกู้เงินกับนายของพวกผมอีกนะครับ ชายชุดดำยื่นเอกสารเงินกู้ให้กับฉัน ไม่มีทาง หน้าเลือดอย่างนายพวกแก ข้าไม่เอาอีกแล้วโว้ย เข็ด เข็ดจนวันตาย คุณตาพูดสวนขึ้นมาทันที พอได้เงิน500,000ชายชุดดำทั้งหมดก็กลับไปทันที ฉันรีบเข้าไปดูอาการของตาและยาย นี่คือสิ่งที่เถื่อนห่วงสินะ ฉันใช้น้ำแข็งประคบหน้าให้กับตาและยาย ส่วนสายป่านเธอขอทำเอง โดยไม่ให้ฉันเข้าไปยุ่ง ขอบคุณมากนะแม่หนูที่ช่วยเหลือ เงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้น แล้วตาจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้คืนให้กับแม่หนูล่ะ เงินทั้งหมดน่ะไม่ใช่ของเคสหรอกค่ะ เป็นเงินของเถื่อนเขาที่ฝากเอามาให้คุณตากับคุณยาย หมดธุระของหนูแล้ว เคสขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะ แม่หนู ไม่เป็นไรค่ะคุณตา ฉันบอกลาตากับยายอีกครั้ง รวมทั้งสายป่านด้วย แต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรฉันนัก ฉันเดินออกมาจากบ้านสวนแล้วขึ้นรถขับกลับโรงพยาบาลทันที ระหว่างทางมันเกิดคำถามขึ้นในใจของฉันมากมายว่าเขาเป็นใครกัน ชักอยากจะรู้เสียแล้วสิ ทำไมเขาถึงได้มีเงินในบัญชีเยอะแยะมากมายขนาดนั้น เขาต้องไม่ใช่ชาวสวนธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำแน่ๆ เขาคือใครกันนะ นายเถื่อน ที่โรงพยาบาล ฉันเปิดประตูเข้าไปในห้องพักผู้ป่วย เจอกับเถื่อนที่กำลังจะพยายามลงจากเตียง ฉันรีบเข้าไปประคองเขาทันที กลัวว่าเขาจะหกล้มแล้วแผลผ่าตัดฉีกขาด นายจะไปไหน เถื่อน ผมอยากอาบน้ำครับ ตัวเหนียวมากๆ นายยังอาบน้ำไม่ได้นะ แผลผ่าตัดยังไงก็โดนน้ำไม่ได้เด็ดขาด มา เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวให้ จะได้สบายตัวขึ้น ฉันประคองเขามานั่งที่เตียง ฉันเดินไปหยิบกระมังใส่น้ำ พร้อมกับหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กๆ มาวางไว้ข้างเตียง จากนั้นก็ดึงเชือกเสื้อชุดผู้ป่วยของเขาออก ผมเช็ดเองก็ได้ ผมทำเองครับ ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นหน้าที่ของฉัน ไม่ต้องอายหรอกน่าฉันน่ะเห็นหนอนใหญ่กว่าของนายเยอะแยะ ฉันก็เห็นมาแล้ว นี่คุณ พูดอะไรก็ไม่รู้ โรคจิตจริงๆเลย น่า ถอดกางเกงด้วยนะ จะได้เช็ดทีเดียวเลย ฉันดึงเชือกสายกางเกงออก ก่อนจะดึงลงมาจนสุดปลายเท้า ฉันลงมือเช็ดตัวให้กับเขา ฉันสังเกตเห็นว่าหน้าของเขาแดงไปหมด คงจะเขินฉันเป็นแน่ แต่เรื่องพวกนี้สำหรับพยาบาลอย่างฉันเห็นจนชินตา เพราะต้องคอยดูแลคนป่วยมามากมาย เรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา นั่งดีๆค่ะ อยู่นิ่งๆ จะอาบน้ำให้หนอนน้อยแล้วนะคะ ผมทำเองดีกว่าครับ นี่ นาย จะอายอะไรนักหนา ไม่ต้องอายหรอกนาหนอนตัวเล็กนิดเดียว ด้วยท่าทางเลิ่กลั่กของเขาทำให้ฉันนึกสนุก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ฉันอยากจะแกล้งเขามาซะงั้น เล็กนิดเดียว แต่พอโตเต็มที่มันก็ใหญ่คับปากนะครับ คุณพยาบาล อยากลองไหมล่ะ นายทะลึ่ง ฉันหุบปากยิ้มทันที ก่อนจะปรับสีหน้านิ่งๆ แล้วเช็ดตัวให้เขาจนเสร็จ จากนั้นก็ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ให้แก่เขา เรียบร้อยแล้วค่ะ จ่ายหนี้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนนี่โทรศัพท์ของนาย ฉันยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับเขา ขอบคุณมากนะครับ คุณพยาบาล น่ารักจริงๆ น่ารักที่สุดเลย เขาฉีกยิ้มให้กับฉัน รอยยิ้มของเขา ทำไมมันทำให้ฉันต้องเขินอายมากมายขนาดนี้ รู้สึกดีแบบแปลกๆ แต่ฉันก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ รู้สึกว่าเห่อร้อนที่หน้าขึ้นมาแปลกๆด้วยสิ นายพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปเอาเสื้อผ้า คืนนี้ฉันจะมานอนเฝ้านาย เผื่อว่าตอนกลางคืนนายปวดฉี่ ฉันจะได้ช่วยพยุงนายเข้าห้องน้ำ ขอบคุณครับ คุณพยาบาล ฉันจัดการให้เขานอนลงบนเตียง ก่อนจะห่มผ้าให้ คืนนี้ฉันกะว่าจะมานอนเฝ้าเขา บางทีการช่วยเหลือนายเถื่อน มันอาจจะทำให้ความผิดของฉันที่มันเกาะกินหัวใจบรรเทาเบาบางลงได้บ้าง ฉันได้แต่หวังว่าความรู้สึกของฉันมันจะดีขึ้น ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนายหน้าหนวด ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ และได้แต่หวังว่านายหน้าหนวดที่มองฉันอยู่บนฟ้า จะรับรู้ถึงการกระทำของฉัน ว่าฉันรู้สึกสำนึกผิดแล้วจริงๆ ที่พลั้งมือยิงนายหน้าหนวดจนเสียชีวิต จบตอนที่ 5 สำนึกผิด ในนิยายเสียงเรื่อง ไฟรักเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ